สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยวเราก็มาฝึกทำโจทย์ conversation ใน part ที่ แปด กันนะครับ ก็จะมีประมาณสัก เก้าถึงสิบ ข้อนะครับ เริ่มเลยนะครับในข้อที่ สิบสอง นะครับนะครับ situation ก็คือสถานการณ์นะครับ After school Kate is talking to Peter นะครับ Kate ก็คุยกับ Peter ว่า Kate บอกว่า would you like to join the ride นะครับ คุณต้องการที่จะ คุณอยากจะเป็นไปปั่นจักรยานร่วมกับฉันไหมนะครับ join the ride นะครับ ปั่นจักรยานร่วมกับฉันไหม ปีเตอร์ก็บอกว่าไงครับ ตัวนี้ก็แบบบอกว่า when shall we meet นะครับ แล้วพวกเราจะเจอกันเมื่อเมื่อไหร่นะครับ เคทบอกว่า about four thirty ก็สี่นาฬิกานะครับ ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สี่จุดสามศูนย์ ปีเตอร์โอเค see you there โอเค เจอกันที่นั่นนะครับ ก็ดูว่าน่าจะเป็น choice ข้อไหน หนึ่งก็บอกว่า thanks that sounds fun นะครับ โอ้ ขอบคุณ that sounds fun มันฟังดูน่าจะสนุกนะ หรือข้อที่สองนะครับ do you know the great place to ride คุณรู้สถานที่ที่ดีไหมนะครับสำหรับปั่นจักรยาน หรือข้อสามก็คือ I'm sorry I have a lot of homework to do นะครับ ฉันเสียใจนะก็คือปฏิเสธว่าไปไม่ได้นะครับ I have a lot of a lot of homework ก็คือ ฉันมีการบ้านนะครับจำนวนมากที่ต้องทำนะครับ to do หรือข้อสี่นะครับ I don't like riding นะครับ ฉันไม่ชอบการปั่นจักรยานนะครับ How about swimming ถ้าไปว่ายน้ำเป็นยังไงล่ะ ก็เหมือนกับว่าฉันไม่ชอบปั่นจักรยานนะ How about swimming ก็หมายว่าถามกลับไปที่ปีเตอร์ว่า หรือเราจะไปว่ายน้ำกันลักษณะเงี้ยว่ายน้ำกันดีกว่าไหมอะไรลักษณะนี้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวปีเตอร์นะครับปีเตอร์นี่เขาเห็นเขาชอบด้วยนะครับเขาเห็นดีด้วยกับการที่จะไปปั่นจักรยานนะครับเคก็บอก would you like to join the ride นะครับปีเตอร์บอก thanks that sounds fun โอ้มันฟังดูน่าสนุกนะ When shall we meet แล้วพวกเราจะพบกันตอนไหนล่ะ เมื่อไหร่ล่ะ about four thirty นะครับ ประมาณ สี่จุดสามศูนย์ นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม Situation ก็คือ James นะครับสถานการณ์คือ James asking ถาม ถามตัวนี้ชื่อ Cal นะครับ out for dinner นะครับ out for dinner คือออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกนะครับ เจมส์ก็บอกว่า Would you like to go out for dinner on Friday นะครับ Would you like to go out? Would you like ก็คือเป็นประโยคในการถามนะครับ ถามความคิดเห็น Would you like to go out คุณ คุณจะไปทานข้าวนะครับ คุณจะไปกินข้าวเย็นในวันข้างนอกนะครับ go out ก็คือออกไปกินข้าวเย็นในวัน Friday ก็คือในวันศุกร์กับฉันไหมแคลนะครับ แคลบอก that's great โอ้ มันเยี่ยมเลย That's great James มันเยี่ยมเลย Thanks นะครับ ก็น่าจะถามว่า น่าจะตอบว่าไงต่อดี I love to. That's fine. Let's go. ไปกันเถอะ Alright ได้เลยไม่มีปัญหานะ Alright ก็คืออันนี้ก็ต้องบอกว่า I love to ถูกไหมครับ เจมส์ก็บอกว่า Would you like to go out for dinner on Friday? คุณจะไปทานข้าวข้างนอกนะครับ ตอนเย็นในวันศุกร์กับฉันไหมแคล แคลก็บอกว่า That's great โอ้มันเยี่ยมมากเลย James I love to. Thanks. อ่าต่อไปข้อ สิบสี่ situation สถานการณ์คือแอนนานะครับ and สุรี are talking about กำลังพูดกัน the weather in Thailand นะครับ เกี่ยวกับนะ talking about คือพูดเกี่ยวกับ weather คือสภาพอากาศนะครับในประเทศไทย แอนนานะครับ ก็น่าจะพูดว่าไง สุนีตอบว่า There are three seasons มันมี สาม ฤดูกาล in Thailand นะครับ มี สาม ฤดูกาลในประเทศไทย แอนนาบอก What are they? ก็คือไอ้สามฤดูกาลเนี่ย what are they มีอะไรบ้างนะครับ สุนีก็บอกว่า winter ฤดูหนาว summer ฤดูร้อน and rainy season แล้วก็ฤดูฝนนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคตรงนี้แอนนาน่าจะถามว่าอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ How many seasons in Thailand do you like? How many season in Thailand do you like? คุณชอบฤดูกาลในประเทศไทยนะ how many นะครับ คุณชอบฤดูกาลในในประเทศไทยอ่ะจำนวนเท่าไหร่นะครับ หรือข้อ สอง นะครับ ข้อ สอง คือ Which season in Thailand do you like most? ฤดูกาลไหนนะครับ ฤดูกาลอันไหน หรือฤดูกาลไหนในประเทศไทยที่คุณชอบมากที่สุดนะครับ like most แปลว่าชอบมากที่สุด หรือข้อ สาม I ever come to Thailand คือฉันไม่เคย ever ก็คือว่าเคยนะครับ I ever come to Thailand ฉันเคยไปประเทศไทย twice นะครับ ก็สองครั้งนะครับ twice แปลว่าสองครั้ง I like summer ฉันชอบฤดูร้อน หรือ What's the weather like in Thailand ก็คือสภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะตอบข้อ สี่ นะครับ ก็คือถ้าแอนนาถามว่า What's the weather like in Thailand สภาพอากาศในประเทศไทยมีอะไรบ้าง สุนีก็เลยตอบว่า There are three seasons in Thailand มันมีทั้งหมด สาม ฤดูกาลในประเทศไทย แอนนาก็ถามต่อว่า What are they ก็คือใน สาม ฤดูกาลมีอะไรบ้าง สุนีก็เลยตอบว่า winter summer and rainy season อ่ะคราวนี้มาดูข้อที่ สิบห้า นะครับ situation สถานการณ์ก็ in school ในโรงเรียน Nid and Noi นะครับ are talking about พูดเกี่ยวกับ their examination เกี่ยวกับผลการสอบของพวกเขานะครับ นี่ก็บอก congratulations on your examination แสดงความยินดีด้วยกับการสอบผ่านของคุณนะครับ หน่อยก็น่าจะตอบว่ายังไงนะครับ Alright thank you how sweet sure I can do it ครับการตอบกลับก็คือเขาแสดงความยินดีกับเรา เราก็ต้องตอบกลับว่า thank you นะครับมาดูข้อที่ สิบหก นะครับ ก็ at the shoes shop นะครับ ในร้านขายรองเท้านะครับ shop assistant ก็คือพนักงานนะครับที่อยู่ในร้านนะครับ พูดอะไรสักอย่างหนึ่งในข้อ สิบหก นี้ สมบัตินะครับก็บอกว่า yes do you have this shoe in size eight คุณมีรองเท้านะครับ คู่นี้นะครับ รองเท้าคู่นี้ไซส์แปดไหมไซส์เบอร์แปดไหม shop นะครับ อ่า เอาข้อ สิบหก ก่อน น่าจะถามว่าไง ปกติพนักงานของร้านนะครับ เวลาลูกค้าเข้าไปเขาจะถามในลักษณะว่าอย่างไรนะครับ ข้อแรก Hi what's up อันนี้ก็เป็นคำทักทาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคำทักทายเกี่ยวกับเพื่อนสนิทก็คือ Hi what's up ไงสบายดีไหมโอ้นี่ก็ไม่สุภาพนะครับ what's up นี่ไม่สุภาพผิดแน่นอน Hello how have you been โอ้อันนี้ก็คือต้องเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่เจอกันนานนะครับ ถึงจะใช้ how have you been ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่เหมาะการพูดกับลูกค้า หรือข้อสามนะ Good morning may I help you มีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในพนักงานร้านเนี่ยเวลาเจอเราเขาจะถามว่า ก็จะทักทายแล้วก็บอก may I help you มีอะไรฉันช่วยไหมนะครับ สมบัติก็จะบอกว่า yes do you have this shoe in size eight นะครับ มีนะครับ มีก็คือคุณมีรองเท้าคู่นี้นะไซส์แปดเบอร์แปดหรือไม่นะครับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ สาม นะครับ ส่วนข้อนี้ก็ข้อสี่ก็ Good morning, how do you do อันนี้ก็คุณสบายดีไหม อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เราเข้าไปในร้านก็ต้องถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วยคุณไหมนะครับ ก็คือใช้ may help you นะครับ อ่าเสร็จแล้ว พอสมบัติบอกว่าฉันต้องการรองเท้าไซส์เบอร์แปดนะครับ Shop Assistant ก็จะว่ายังไงต่อ สมบัติก็บอก I like the black นะครับ pair on the top shelf ฉันชอบสีดำนะครับ รองเท้าคู่สีดำที่อยู่บน top shelf ก็คือที่อยู่ชั้นบนสุด เพราะฉะนั้นข้อ สิบเจ็ด Assistant ก็น่าจะถามว่ายังไงนะครับ ข้อแรกก็คือ choice ข้อแรกคือ Would you like the black one คุณชอบสีดำไหม What color would you like นะครับ คุณชอบสีอะไรนะครับ แล้วก็ Do you like the black one นะครับ อันนี้ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง เนี่ย ข้อสามนะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือคุณชอบสีดำไหมนะครับ แล้วก็ what would you like อันนี้คือคุณชอบอะไรนะครับ อันนี้สมบัติตอบว่า I like the black pair on the top shelf นะครับ ฉันชอบสีดำ แสดงว่า assistant ก็ต้องถามว่าคุณชอบรองเท้าสีอะไรนะครับ ก็ต้องเป็นข้อ สอง นะครับ ข้อ สิบแปด นะครับ situation สถานการณ์ at the restaurant นะครับ ในร้านอาหาร John and Bob are ordering some food นะครับกำลังสั่งอาหารบางอย่างนะครับ John ก็บอกว่า Let's sit over there นะครับ นั่งตรงนั้นกันดีกว่า Bob ก็บอกโอเค เสร็จแล้ว จอห์นก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง Bob บอกว่า sure, what would you like to eat คุณต้องการนะครับ คุณจะกินอะไรลักษณะนะ คุณจะสั่งอาหารหรือคุณจะกินอะไร จอห์นก็บอก I will shall steak ก็คือฉันจะกินสเต็กนะครับ เพราะงั้นจอห์นน่าจะพูดว่าอะไรตัวนี้นะครับ ข้อหนึ่งครับ May I help you มีอะไรฉันช่วยไหม ข้อสองก็ It's a very nice restaurant นะครับ โอ้เป็นร้านที่ดีมากเลยที่เยี่ยมมากเลย หรือ What's the popular dish here นะครับ What's the popular dish ก็คือ popular dish ก็คืออาหารที่มีชื่อนะครับในร้านเนี่ยคืออะไรลักษณะอย่างนี้นะ ข้อ สี่ ก็คือ Can you pass me a menu please นะครับ คุณช่วยส่งเมนูให้ฉันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบข้อ สี่ นะครับ เพราะว่าจอห์นบอกว่า Let's sit over there ไปนั่งตรงนั้นกันเถอะ บ๊อบบอกโอเค จอห์นก็บอกว่า Can you pass me a menu please บ๊อบบอก sure ได้เลย What would you like to eat คุณจะกินอะไรล่ะ I will have a steak ฉันจะกินสเต็กนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบข้อ สี่ อ่ะคราวนี้มาดู choice ที่ สิบเก้า นะครับ อ่า Barbara lost her purse นะครับ purse นี่ก็แปลว่า กระเป๋าตังค์ lost ก็คือลืมนะครับ คือทำกระเป๋าตังค์หายหรือว่าทำหล่น หรือว่าลืมเอามาลักษณะอย่างนี้นะครับ บาบาร่าก็บอก I can't find my purse ฉันหากระเป๋าตังค์ฉันไม่เจอ Can you help me? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม พอก็ตอบว่าไงครับ I will help you look for it นะครับ look for ก็คือค้นหา ครับ ฉันจะช่วยคุณค้นค้นหามันนะ ช่วยหาลักษณะอย่างนี้ครับ บาบาร่าบอก thanks นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะตอบเป็นคำอะไรดีนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ no thanks อันนี้บอก can บอกว่า can you help me ช่วยฉันหน่อยได้ไหม no thanks โอ้ไม่ใช่แน่นอนครับ yes please ก็ต้องตอบว่าไงครับ no problem ใช่ไหมไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันช่วยหาเองนะครับ I will help you look for it นะครับเดี๋ยวฉันช่วยหา บาบาร่าก็ตอบ thanks ข้อสี่เนี้ย I'm sorry อ่า sorry I'm busy เสียใจนะ busy ก็คือ I'm busy คือฉันยุ่งอยู่ อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับข้อสี่ทำร้ายน้ำใจกันมากเกินไปนะครับ choice ข้อสี่ที่ถูกก็คือตอบข้อสามนะครับ no problem I will help you look for it ต่อไปข้อ ยี่สิบ นะครับ ข้อสุดท้ายของ part ที่ แปด นี้นะครับ situation นะครับ สถานการณ์คือ Jane and Sam are talking about sickness ก็พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับ พูดถึงอาการป่วยอาการป่วยนะครับ Jane บอกว่า What's the matter with you นะครับ What's the matter ใช้ถามเวลาคู่สนทนารู้สึกว่าเหมือนคู่สนทนามีอะไรผิดปกติในตัวเขานะครับ เราก็จะใช้คำว่า What's the matter with you เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะครับ แซมก็บอกว่า I have a bad headache ก็คือ headache ก็คือปวดหัว bad นี่ก็คือโหแย่มากเลยนะครับ ฉันปวดหัวมากเลยลักษณะนี้โอ้โหปวดหัวอย่างรุนแรงอะไรเงี้ย because I slept late last night นะครับ เป็นเพราะว่าเมื่อคืนฉันนอนดึกเกินไปนะครับ slept late ก็คือ slept late หรือ sleep late ก็คือนอนดึกนะครับ last night นะครับ เมื่อคืนฉันนอนดึก เจนก็น่าจะบอกว่ายังไงครับ ข้อแรกคือ you are stubborn นะครับ stubborn ก็คือคุณดื้อดึงนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่ I'm worried about it. Worry แปลว่ากังวล ฉันกังวลเกี่ยวกับมัน Why do you always sleep late? ทำไมคุณถึง นอนนะครับ นอนดึกอยู่เสมอเลยนะ always ครับ สม่ำเสมอ ทำไมคุณถึงนอนดึกอยู่เสมอเลย ข้อ สี่ คือ You should go to see the doctor. Should ก็คือควรนะครับ ควรจะ You should go to see the doctor คุณควรจะไปหาหมอนะครับ อ่า นี่ก็ต้องตอบข้อ สี่ นะครับ ในส่วนของ part ที่ แปด นะครับ ก็จะฝึกทำโจทย์ประมาณ แปดถึงเก้า ข้อประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีใน part ที่ เก้า นะครับ